ละครชีวิตรัก แค่เมียเก่าตอนที่สอง คำคุณกลับมาถึงบ้านก็ยังคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆ โดยเฉพาะเรื่องเขากับเมียเก่าคนนั้น ตอนนั้นกิ้งทำให้เขาอับอายมาก กิ้งตีหัวเขาจนปางตาย แล้วเอาตีนถีบหน้าต่อผู้คนทั้งคอนโด ไม่คิดพาเขาส่งโรงพยาบาลทั้งที่เลือดอาบหน้า ตอนนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเธอจึงจบลง น้อยนางกิ้ง ตอนนี้อดอยากปากแห้ง ถึงขั้นต้องไปซื้อผู้ชายกินในบาร์โฮสทุเรศวะ ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้น คำคุณเลยคิดแผนเด็ดขึ้นมาใหม่ วันต่อมาเขาจึงเรียกกัดมาพบ คุณคำเรียกผมมาทำไมครับ เมื่อคืนนี้ คุณออกไปกับผู้หญิงที่ชื่อกิ่งเหรอ ใช่ครับ แต่เราไม่ได้มีอะไรกัน ไม่ได้ขายตัวอะไรนะครับ ผมยังรักษากฎของผมเสมอ ผมก็แค่ไปส่งพี่กิ่งที่บ้านครับ ผมไม่สนใจหรอกนะเรื่องนั้นว่าคุณจะมีอะไรกับเขาหรือเปล่า ผมมีเรื่องจะให้คุณช่วยหน่อย เรื่องอะไรหรอครับ ผมอยากให้คุณคบหากับกิ่ง อะไรนะ ผมอยากให้คุณคบหากับกิ่งเป็นแฟน หลอกเอาเงินเขามาให้หมดตัว ได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี ผมอยากรู้ว่าคุณจะทำอย่างนั้นไปทำไม คุณไม่ต้องรู้ คุณดูดเงินแม่นั่นมาได้เท่าไหร่ มาบอกผม ผมจะโอนเงินให้สองเท่า นอกจากนี้ผมก็ยังมีเพื่อนผม เป็นผู้กำกับซีรีส์วายเรื่องดัง ถ้าเกิดคุณช่วยผมแล้วก็ ผมจะเอาชื่อคุณไปเสนอให้กับเพื่อน แล้วคุณก็ไปแคสงานได้เลย กัดนิ่งไป แต่เขาก็เห็นว่าข้อเสนอของคำคุณนั้นแสนงามจึงยอมตกลง ทางด้านกิ่งนั้นดีใจจนเนื้อเต้นที่กัสเด็กหนุ่มที่เธอหมายตาเอาไว้ แต่ไม่เคยเล่นด้วยอยู่ๆก็โทรศัพท์มาหา น้องกัสนี่น้องโทรหาพี่จริงๆเหรอเนี่ย พี่กิ่งตื่นเต้นจัง ไม่คิดเลยว่าน้องกัสจะโทรหาพี่ ผมอยากชวนพี่กิ่งไปกินข้าวนะครับ จริงเหรอ ได้สิจ๊ะ ไปกินที่ไหน อยากกินร้านไหน บอกพี่ได้เลยนะจ๊ะ ผมจะรออยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นในห้างนะครับ คิดว่าพี่กิ่งก็น่าจะรู้จักเพราะมันมีอยู่ร้านเดียว ผมจะรอนะครับพี่กิ่ง ได้เลยจ้ะ แล้วเจอกันนะจ๊ะน้องกัส เดี๋ยวพี่จะแต่งตัวให้สวยๆเลย เป็นอะไรนางกิ่ง ยิ้มหน้าบานเป็นจานกระด้ง แกนางจี๊ด น้องกัดโทรหาฉัน กัดไหนอ่ะ โอ๊ย ก็กัดตัวท็อป บาร์โฮสเฮเว่นคลับนั่นไง เขาโทรหาฉัน แล้วก็ชวนฉันไปกินอาหารญี่ปุ่นด้วยแก โอ้โห น้องกัดตัวท็อปเลยนะน้องคนเนี้ยเขาโทรหาแกจริงๆเหรอเนี่ย ฝันไปปะแก อยากได้น้องเขาจนตัวสั่นจนเก็บเอาไปฝันเปล่าเนี่ย บ้าเขาโทรมาจริงๆไม่เชื่อแกก็เช็คเบอร์ได้หรือว่าเขาจะชอบฉันวะแก อยู่ๆก็มาโทรหาแบบเนี้ย โอ๊ยแก เด็กบาร์โฮสแต่มันรักใครไม่เป็นหรอกอีพวกนี้มันไร้หัวใจที่มันเอาอกเอาใจเราทำอย่างกับเราเป็นเจ้าหญิงก็แค่หลอกตัวเองไปวันๆทั้งนั้นแหละ ก็แล้วทำไมน้องเขาไม่โทรหาแกล่ะ นี่นางกิ่งแกจะเข้าข้างตัวเองว่าน้องกัดเขามาชอบแกจริงๆเหรอเนี่ย แกแกอายุจะสามสิบน้องกัดเนี่ยมันเพิ่งสิบเก้ายี่สิบเองนะ โอ๊ยแกทำอย่างกับว่าไม่เคยมีเรื่องรักข้ามรุ่นอย่างนั้นแหละหกสิบกับยี่สิบเขายังแต่งงานกันได้เลยแล้วทำไม แค่ยี่สิบกับสามสิบมันห่างอะไรกันนักหนาล่ะ กิ้งผิวปากอารมณ์ดีออกไปกับกัดเขาจีบเธอดีกับเธอแต่ก็ชอบออดอ้อนขอนั่นขอนี้เป็นประจำพรุ่งนี้วันเกิดผมนะครับพี่กิ่ง ตายจริง วันเกิดของกัดเหรอจ๊ะอยากได้อะไรบอกพี่กิ่งได้เลยนะเดี๋ยวพี่กิ่งซื้อให้ ผมอยากได้นาฬิกานะครับ ผมไปดูมาแล้ว สวยมากแต่มันก็แพงมากเรือนละตั้งสามแสนนะครับพี่กิ่ง เอาสิจ๊ะแค่สามแสนเองเดี๋ยวพี่กิ่งซื้อให้ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดจากพี่นะ พี่กิ่งใจดีจังเลยครับใจดีแบบนี้ผมรักตายเลย อย่าตายสิรักอย่างเดียวก็พอ ถ้ากัดตายอ่ะแล้วพี่กิ่งจะอยู่กับใคร ได้เลยครับพี่กิ่งผมจะไม่ยอมตายง่ายๆ จะอยู่ต่อไปจนถึงวันเกิดไปเรื่อยๆพี่กิ่งจะได้ซื้อของขวัญให้ผม มักมากนะเราอ่ะ ผมล้อเล่นนะครับพี่กิ่งผมไม่เคยอยากได้อะไรของพี่กิ่งหรอก ก็ได้จ้ะพี่จะยอมเชื่อ ซื้อนาฬิกาให้แล้วอ่ะเวลานัดพี่ไปไหนมาไหนก็มาให้ตรงเวลาด้วยนะ แน่นอนครับพี่กิ่ง ในระยะเวลาไม่นานกิ่งก็หมดเงินไปกับกัดไปเกือบล้านบาท พี่กิ่งครับแม่ผมไม่สบายอีกแล้วต้องจ่ายเงินค่าผ่าตัด หรอยังไม่หายดีอีกหรอป่วยมาเป็นเดือนแล้วคราวนี้ค่าผ่าตัดเท่าไหร่หรอกัด สองแสนครับพี่กิ่ง เดี๋ยวพี่โอนให้นะ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่กิ่งถ้าไม่ได้พี่กิ่งแล้วก็ผมแย่แน่เลยครับ ไม่เป็นไรก็เราเป็นแฟนกันนี่ แม่ของกัดก็เหมือนแม่พี่แหละ หลังจากปรนเปรอให้กับกัดจนแทบจะหมดตัว อยู่ๆกัดก็มาบอกเลิกเธอดื้อๆพี่กิ่ง เราเลิกกันเถอะ อะไรนะกัด อยู่ๆมาบอกเลิกพี่ทำไมพี่ทำอะไรผิด ก็พี่หมดตัวแล้วนี่ ขอเงินแต่ละทียากเย็นจะตายมีผู้หญิงที่พร้อมจ่ายพร้อมเปย์ให้ผมผมก็ต้องไป นี่ หมายความว่ายังไงอะกัส กัสเข้าหาพี่เพราะเงินอย่างนั้นเหรอ พอพี่เงินหมด กัสก็จะทิ้งพี่ไปอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่น่ะสิ เราอายุห่างกันตั้งสิบปี ผมไม่มีรสนิยมชอบคนแก่หรอกนะ ถ้าผมจะมีแฟนทั้งที ผมก็ต้องหาเด็กๆอ้อๆ พี่เงินหมดก็หมดประโยชน์สำหรับผมแล้วอ่ะ แก แก ไอ้กัดไอ้ชั่ว ลาก่อนนะพี่กิง ไอ้กัดไอ้กัด แหม ละครฉากนี้นี่มันสนุกจริงๆ แก ไอ้คำคุณ นี่ฉันเกิดก่อนเธอตั้งหลายปีนะ ก็น่าจะเรียกฉันว่าพี่นะ ฉันเกิดก่อนเธอตั้งสามปีเนี่ย คนอย่างแกเรียกไอ้มันเหมาะสมที่สุดแล้วไอ้คำ ไม่ได้เจอกันมาห้าปี ยังหยาบคายเหมือนเดิมนะกิง ถอย ฉันจะกลับบ้าน ไหนๆก็มาที่ร้านอาหารนี่แล้ว กินอะไรก่อนสิ ฉันเลี้ยงเอง เห็นว่าหมดตัวแล้วไม่ใช่เหรอ จะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าอาหารล่ะ แก แกรู้ได้ยังไงว่าฉันจะหมดตัว โถ่เอ้ย ก็เพราะว่าฉันเป็นเจ้านายของไอ้กัสน่ะสิ อะไรนะ แกเป็นเจ้านายของไอ้กัส นี่หมายความว่าที่ไอ้กัสมันเข้าหาฉัน ที่ไอ้กัสมันหลอกดูดเงินฉันไป เป็นแผนการของแกอย่างนั้นเหรอไอ้คำ โอ้โห เป็นอย่างที่เธอคิดเดะเลยกิง แต่น่าเสียดาย เธอมาฉลาดเอาในวันที่เธอจะหมดตัวอยู่แล้ว ไอ้คำคุณ ไอ้สารเลว ไอ้ชั่ว แกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง <laughs> เพื่อความสะใจไงกิง วันนั้นเธอตีหัวฉัน ฉันต้องอับอายคนไปทั่ว วันนี้เธอก็ควรจะได้อับอายบ้าง ไอ้คำคุณ ไอ้ชั่ว จำไว้นะ ว่าวันพระไม่ได้มีหนเดียว หญิงสาวมองอดีตคนรักอย่างแค้นใจ วันหนึ่งเธอจะต้องแก้แค้นให้สำเร็จ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากอ่านหนังสือเรื่องนี้เต็มๆรับรองสนุกมากนะคะ ติดต่อมาได้ที่ Facebook พระพายนักเขียนหรือ อีบุ๊กก็มีให้โหลดในชื่อเรื่องเมียเก่าที่ไม่อยากกลับไปรักค่ะ